คุณรู้ไหมว่าในแต่ละวันคนเราก้าวเกือบ 10,000 ก้าวถุงเท้าเป็นส่วนหนึ่งในทุกย่างก้าวของชีวิต ถุงเท้าให้ความอบอุ่น เป็นเครื่องแบบ ช่วยดูแลเท้าให้มีสุขภาพดี แต่ใครจะรู้ว่ากว่าถุงเท้าจะถูกแพ็คออกมาเป็นหีบห่อสวยงาม ต้องผ่านขั้นตอนมากมาย ใช้เวลานาน ซึ่งบริษัทเอลต้าจำกัด สามารถนำความรู้ที่ได้จากการอบรม เพิ่มประสิทธิภาพการแพ็คได้มากถึง 30% ต่อวัน ลดการสูญเสียได้ 3.4 ล้านบาทต่อปี น่าสนใจขนาดนี้ต้องรีบไปติดตามเรื่องราวกันเลยครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วง Efficiency Tips สนับสนุนโดย LEAN Supply Chain by TMB หลักสูตรเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจทั้ง Supply Chain
ตอนแพ็คถุงเท้าเร็ว ธุรกิจยิ่งเดินหน้าเร็ว ช่วยแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักบริษัทเอลต้าหน่อยครับ ว่าทำธุรกิจอะไรบ้าง มีความน่าสนใจอย่างไรที่ได้เข้าอบรม
บริษัทเอลต้านะคะก็เป็นบริษัทที่ทำถุงเท้านะตั้งแต่เริ่มต้นกระบวนการก็คือวัตถุดิบมาก็ผลิตส่งออกทั้งภายในประเทศแล้วก็ต่างประเทศด้วย แล้วก็มีทั้งแบรนด์ตัวเองนะคะแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ลูกค้าสั่งมาเป็น OEM เพราะมีถุงเท้าหลากหลายรูปแบบอะค่ะ
เท่าที่ทราบมาบริษัทเอลต้าเห็นว่ายอดสั่งมีเข้ามาตลอดอยู่ที่ว่าจะแพ็คกันทันหรือไม่ ตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างครับ
ใน1ออเดอร์เนี่ยนะคะถ้า scope ลงไปในเรื่องของถุงเท้านักเรียนนะเราก็จะมีถุงเท้านักเรียนหลากหลายรูปแบบ ซึ่งในแต่ละรูปแบบก็จะมีหลาย ๆ ไซส์ซึ่งในหลาย ๆ ไซส์เนี่ยมันก็จะมีตัวปัญหาหลาย ๆ อย่างว่าเอ้ยทำไมไซส์ตัวนี้มันไม่ได้พอดีกับไซส์ที่เราเคยเป็น standard ที่ตั้งไว้ หรือว่าปัญหาเรื่องของเปื้อน เพราะมันเป็นสีขาวซึ่งเห็นได้ชัด วัตถุดิบมาอาจจะมีหลายล็อตใน1ล็อตก็อาจจะปนกันมาในหลายรูปแบบ ซึ่งทางซัพพลายเออร์เราก็ไม่ได้แยกมาให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาใช้เรามาเราใช้เป็นล็อตๆอยู่แล้ว ในล็อตมันยังมีสิ่งปนมา เราก็ต้องมีการคัดแยก พูดถึงได้เรื่องของแพ็คเนี่ยแพ็คได้ประมาณ 900 โหลใน 8 ชั่วโมง แล้วก็ใช้คนค่อนข้างเยอะ อยากได้ประสิทธิภาพให้ได้สักประมาณ 1,200 ถึง 1,300 โหลต่อวัน
หลังจากที่ทางเอลต้าได้เข้าอบรมกับ LEAN Supply Chain by TMB แล้วได้นำมาปรับปรุงประสิทธิภาพอย่างไรบ้างครับ
อย่างเขาไม่กล้าตัดสินใจว่าถุงเท้าเนี่ยไซส์นี้ควรจะไปได้ไม่ได้นะแล้วก็หาเครื่องไม้เครื่องมือให้เขาทำเป็นฉาดนะสีเขียวก็คือปกติ ถ้าสีแดงก็คือ